แปลงใหญ่ข้าว หมู่ สี่ ตำบลมหาสวัสดิ์ อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากการรวมกลุ่มกันของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในอำเภอพุทธมณฑล มีพื้นที่ตั้งแปลงอยู่ที่ หมู่ที่ สี่ ตำบลมหาสวัสดิ์ มีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องของต้นทุนการผลิต และการพัฒนาผลผลิตให้มีคุณภาพมาตรฐาน เกิดการบริหารจัดการร่วมกัน ปัจจุบันแปลงใหญ่ข้าว หมู่ สี่ ตำบลมหาสวัสดิ์ อำเภอพุทธมณฑล มีสมาชิกทั้งสิ้น จำนวน สี่สิบห้า ราย ครอบคลุมพื้นที่การปลูกข้าวใน สาม ตำบล ได้แก่ ตำบลมหาสวัสดิ์ ตำบลศาลายา และตำบลคลองโยง พื้นที่รวม เก้าร้อยสิบหก ไร่ มีประธานแปลงคือ นายพรภิรมย์ อ่อนสัมพันธ์ และผู้จัดการแปลงคือ นายสุทัศน์ สวัสดิ์จุ้น ประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอพุทธมณฑล และได้จัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แปลงใหญ่ข้าว หมู่ สี่ ตำบลมหาสวัสดิ์ เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แปลงใหญ่ข้าวมีการสร้างความเข้มแข็งให้กับสมาชิกในแปลง โดยสมาชิกจะได้รับการพัฒนาความรู้ร่วมกับ สพก.ผ่านกิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้เกษตรกรผู้นำ การจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ มีการวางแผนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกัน ผ่านการประชุมร่วมกับคณะทำงาน สพก.มีการจัดทำแปลงเรียนรู้ด้านการผลิตข้าว โดยใช้แปลงของนายสุทัศน์ สวัสดิ์จุ้น ในพื้นที่ สี่ ไร่ เป็นแปลงต้นแบบในการเรียนรู้ด้านการผลิตข้าว การใช้น้ำหมักย่อยฟางข้าวทดแทนการเผาตอซัง การจัดการแปลงเพื่อการลดต้นทุน และเป็นแหล่งศึกษาดูงานให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ และเกษตรกรภายนอกที่สนใจ โดยเกษตรกรเจ้าของแปลงสามารถเป็นวิทยากรในการถ่ายทอดความรู้ได้เป็นอย่างดี การสื่อสารร่วมกันกับสมาชิกในปัจจุบัน มีการสื่อสารผ่านการจัดการประชุม การจัดเวที และกลุ่มไลน์ สพก.และแปลงใหญ่ เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข่าวสาร ติดตามสถานการณ์การปลูกข้าวในพื้นที่ แปลงใหญ่ข้าวหมู่ สี่ ตำบลมหาสวัสดิ์ มีการดำเนินการจัดทำแผนการปฏิบัติงาน และกำหนดเป้าหมายร่วมกัน โดยในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แปลงใหญ่ได้กำหนดเป้าหมายไว้ ห้า ด้านคือ การลดต้นทุนการผลิตจากราคาปัจจัยการผลิตที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น การเพิ่มผลผลิตโดยการคัดเลือกพันธุ์ที่ดี ให้ผลผลิตสูง ต้านทานต่อโรคและแมลง เพิ่มมูลค่าผลผลิตโดยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตรงตามความต้องการของตลาด ด้านการบริหารจัดการ มีการพัฒนาองค์ความรู้ให้แก่สมาชิก จัดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและร่วมกันแก้ไขปัญหา และด้านการตลาด โดยมุ่งเน้นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ได้แก่ ตลาดศาลาดิน ตลาดเกษตรกร ช่องทางตลาดออนไลน์ผ่านเพจ Little Farmer เป็นต้น แปลงใหญ่ข้าว หมู่ สี่ ตำบลมหาสวัสดิ์ ยังคงมีความเข้มแข็งและยั่งยืน เนื่องจากมีคณะกรรมการแปลงใหญ่ที่มีความรู้ความสามารถ เกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของเกษตรกรผู้นำ ทั้งในส่วนของ สอ พอ กอ ศูนย์หลัก และศูนย์เครือข่าย